สวัสดีค่ะครูจุจากสรชบ้านแหลมนาวนะคะกศนอำเภอสุขสำราญค่ะ และวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำฮอร์โมนไข่กันนะคะ ส่วนมันจะมีวัสดุอุปกรณ์ขั้นตอนวิธีการทำอะไรต่างๆยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ให้มันเข้ากันให้ดี
เตะเตะก็เลยบุ้มไม่เตะก็เด็กเลย
เนาะคนกันให้ดี
เออกว่าจะก็ได้ ที่ก่อนในในในสู้นะเขาเขาใช้บอสก็ใช้ปั่นนะ แต่พอปั่นนะ พอเราที่ใช้มันกรองยาง
ไก่แตก
มันเป็นแป้ง
ไก่แตก ไก่แตกมาเลยเลย
เออแหกไม่ใส่ใช่ไหมลูกแหกก็ไม่ใส่
เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนการตีไข่แล้วเนาะพอเข้ากันแล้ว
เสร็จเลยนะเอาเลยเลย
เราก็ตามด้วยกากน้ำตาล
เอามาใส่
กับกากน้ำตาลกากน้ำตาลหนึ่งกิโล
เปิดฝาใส่
น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวนี่ก็ใช้ประมาณเอ่อ
ใส่เนี่ย
หนึ่งโหลหรือสองโหลแล้วแต่ประมาณของคนไทยเนาะที่เราทำ อ่าใช่ถ้าหากว่าพร้าวหน่วยเล็กลูกเล็กเราต้องมาดูหน่วยเล็กเนาะถ้าหน่วยเล็กนี้เราก็ใช้สักเอ่อสองลูกก็ได้แต่ถ้าลูกใหญ่ๆนี่ลูกเดียวพอ ต่อฮอร์โมนไข่ เอ่อต่อไข่หนึ่งหนึ่งกิโลครึ่ง แต่ให้นั่นเลยเราต้อง จำไว้เลยว่าการใช้น้ำพร้าวที่น้ำใช้สดน้ำพร้าวสดๆเท่านั้นถ้าน้ำพร้าว ไว้พ้นไปหนึ่งคืนแล้วเอามาใช้งานไม่ได้เลย เพราะทำให้มัน ฮอร์โมนไข่เรามันเพี้ยน มันจะจะเสียทันทีเลยซึ่งออกมาจะมีกลิ่นด้วยแล้ว เอ่อไม้ทันทีเลย ไปผลจะไม้เลยเพราะมันเป็นแก๊สแก๊สไข่หนาวแก๊สคาร์บอนแก๊สอะไรนี่เป็นจากการของเขาเนาะคือมันจะมาคือมาขึ้น
มันไม่ปวดแล้วมันจะแข็งมาข้างนอก
แต่พอหลังจากนี้แล้วก็เราปิดคว้าไว้เลยปิดคว้าที่การใช้ก็ก็ใช้ไม่ไม่ยุ่งยากเนาะวิธีการใช้เรามาใช้ได้เลยแต่ว่าเนียนคือให้แต้น้ำไม่ได้เลยสูตรนี้เนาะสูตรนี้แต้น้ำถ้าแต้น้ำมันจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนมันจะเป็นกินนะพี่
อืม ตัวนี้ตัวนี้จะไม่ใช้น้ำ
เป็นกินไปเลย
เราจะส้มน้ำตอนที่ใช้เท่านั้น
เป็นกินมิ้น เออ เราส้มน้ำตอนที่เราใช้ไปแล้ว ซึ่งการใช้ฮอร์โมนเนี้ย เราอย่าใช้บุมบามเราต้องใจเย็น ถ้าเราใจร้อนนี่เปิดที่เราปลูกไปมันจะทำให้เสียหาย จากน้อยไปห้าหมากเราพยายามชาทดเราไปเรื่อยใช่ไหมว่าเออ ใส่มันชายชายก็ไม่ค่อยได้พ้นได้พ้นครับแต่ว่าเราวันด้วยความว่าอยากให้มีประสิทธิภาพให้เห็นพ้นเร็วให้ใบดำเคลือบเร็วเราว่าชายเลยชายหมากใส่หมากแต่เราอย่าชายให้หมากชายน้อยๆก่อน ที่ส่วนส่วนหมากนะบางคนเนี่ยเอาไปใช้เนาะพอทำแล้วไปใช้ ใช้ไม่เคยได้พ้นวันเดียวไม่ได้พ้นครับต้องใช้อย่างน้อยเลย เจ็ดวัน พอใช้หลังจากวันเล็กไปแล้ว จะระยะเวลาเราไม่ไปเลยเขียนวันที่ไว้เลยวันที่ไรเราใช้ แล้วก็ประมาณเจ็ดวัน มันจะเกิดปฏิกิริยาขึ้นทันทีว่าเออพืชเราได้ได้ดูดกินอาหารไม่ใช่เหมือนเราเราชามเรากินแป๊บเดียวหรอกแต่พืชมันจะดูดทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็จะปรับสภาพโครงสร้างของมันไปเรื่อยๆอ่าพืชมันพืชมันจะกินไปนั่น แต่ถ้าเราให้อาหารทางใบ ทางยอดทางดินควบคู่ไปด้วยก็เห็นผลเร็ว แต่นี่ที่ใช้มาแล้วเนาะแต่ว่าของผู้ชายนั้นใช้เจ็ดวันหนึ่งครั้ง เจ็ดวันหนึ่งครั้งซึ่งเวลาการใช้เนี้ย ใช้ตอนเย็นๆใช้ตอนเย็นๆนะใช้ฮอร์โมนทุกชนิดเลยไม่ว่าปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าจะหรือฮอร์โมนเนี้ยต้องใช้ตอนเย็นๆ พออาตอนเย็นๆพอตอนกลางคืนเนี้ย อาหารมันคือว่าปุ๋ยมันจะได้ ซึมซับ ได้ชามันไม่แห้งไปในอากาศเลย มันจะใช้ได้เรื่อยๆ